สวัสดีครับช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับก็ตัวนี้จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบรนด์ดังระดับโลกดาราฮอลลีวูดชอบใส่นะครับผมแล้วก็ดาราไทยเดี๋ยวนี้มาใส่กันเยอะแล้ว นี่มันจะเป็น3ตะเข็บนะครับมีซับในนะครับตัวนี้ดีไซน์เขาจะเป็น original เขามากๆครับผม ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าต้องการตัดแขนเสื้อนะครับก็ปรึกษาช่างหนึ่งนะครับช่างหนึ่งก็บอกว่าสามารถตัดตรงปลายก็ได้หรือตัดตรงแขนก็ได้ลูกค้าบอกอันไหนสวยกว่าครับผมก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกช่างหนึ่งอธิบายให้ฟังเรียบร้อยแล้วครับลูกค้าตกลงตัดที่ต้นแขนนะครับ แล้วก็ ปัญหาต่อไปก็คือการตัดความยาวครับก็มีดีไซน์ค่อนข้างจะจำกัดนะมันจะติดตรงกระเป๋าเนี่ยนะก็ช่างหนึ่งสามารถตัดได้ ใต้จากตรงนี้มาช่างหนึ่งจะตัดต่อนะครับตัดต่อชายนะงานนี้ก็ แค่ตัด ต่อเนี่ยมันทั้งตัดต่อทั้งแขนเสื้อทั้งชายเสื้อมันเนี่ยก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะ ใช้ได้เลยทีเดียวครับผมเพราะว่าถ้าตัดความยาวตรงนี้มันต้องรื้อซิปเนาะ ก็ใช้เวลาทำค่อนข้างนานนิดนึงครับลูกค้ารอนิดนึงครับช่างหนึ่งกำลังดำเนินการครับ ครับลูกค้าจากปทุมธานีครับผมส่งเสื้อแบรนด์carheart นะครับก็มาตัดแขนนะ ก็ช่างหนึ่งก็อธิบายให้ลูกค้าฟังว่าการตัดแขนมันตัดตรงปลายก็ได้แต่ว่าบางส่วนที่ เป็นดีไซน์ของเสื้อมันจะหายไปนะประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเกิดตัดต้นแขน เราก็ไม่ยุ่งตรงปลายแขนเลยเพราะฉะนั้น original มันก็ยังอยู่แต่ว่าตัดต้นแขนมันจะยากแต่ว่ามันสวย นะ ช่างหนึ่งก็ต้องใช้ประสบการณ์เนาะว่า ตัดต้นแขนมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้อย่างที่เห็นมันเป็น3ตะเข็บอะนะ งานที่ลงมือทำทั้ง2อย่างนะครับตัวนี้จะมี2อย่างในตัวเดียวที่ว่าที่ต้องทำก็คือตัดต่อแขนกับตัดต่อชายตัดต่อแขนว่ายากและตัดต่อชายก็ยากเข้าไปอีกนะครับเพราะว่า มันจะต้องรื้อซิปออกมาใหม่หมดนะครับเพราะว่ามันต้องทุกอย่างเลื่อนแล้วก็ดีไซน์ตัวนี้ เป็นชายเว้าอีกต่างหาก ลูกค้าก็คือแบบ สอบถามช่างมาว่า เว้าอะไรพวกนี้มันยังอยู่ไหมอยู่ครับเพราะว่าช่างหนึ่งใช้ทำการตัดต่อเนาะแล้วก็ประเมินจากหน้างานแล้วก็จะเอาดีไซน์ original เดิมๆไว้เวลาเราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยเราไม่สังเกตเราก็จะไม่รู้ไงว่าเราตัดต่ออะไรเงี้ยช่างหนึ่งก็จะเดินตะเข็บให้ใหม่นะก็ใช้เวลาค่อนข้างนานครับเป็นวันๆเลยแหละครับก็ต้องอยู่กับตัวนี้นะเฉพาะรื้อก็แบบโอ้โห เส้นด้ายมันเหนียวมากตัวนี้เป็นใช้เส้นด้ายยีนเนาะ ช่างหนึ่งก็ต้องระวังค่อนข้างเยอะเลยครับก็ ทำไปเรื่อยๆครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดปทุมธานีครับที่เข้ามาใช้บริการก็ส่งงานไปเรียบร้อยแล้วแหละนะป่านนี้คงใส่แล้วหลอนแล้วเนี่ยงานเสร็จเรียบร้อยก็เป็นแบบนี้ครับไม่สังเกตไม่รู้เลยว่าเราแก้ไขนะ ประมาณนั้น